สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะ ไม่มีประเด็นที่จะพูด วันนี้ก็เลยมา เล่าเรื่อง การพลิกวิกฤตเป็นโอกาสอีกครั้งนะคะสำหรับสภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้นะคะ เคยพูดไปแล้วสองคลิปเนาะสำหรับการพลิกวิกฤตเป็นโอกาสนั่นก็คือ การช้อน ซื้อที่ดินในตอนนี้นะคะ ก็คือว่า ยกตัวอย่างก็คือเวลาห้างที่เซลล์สินค้าหรือว่าตามตลาดนัดที่เขาเซลล์เซลล์ของนะคะ สังเกตไหมคะว่าทำไม คนถึงมุง เยอะมาก แล้วก็ในห้างก็เหมือนกัน เวลาลดสินค้าแล้วก็แบบ เซลล์กระหน่ำเท่านั้นนาทีเท่านี้นาที หรือว่าเซลล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตามห้างนะคะ คนก็จะมุงจนทางไทยแลนด์ของเราได้ฉายาว่าไทยมุง ถูกไหมคะ แล้วทีเนี้ย ก็เลยอยากจะมาถามย้อนกลับว่า ในทาง ที่ดินนะคะ ในทางที่ดินนะคะ ว่าทำไมถึงไม่เป็นอย่างนั้น ทำไมถึงพากันเอามาขาย ทำไมถึงพากันเอามาเท ในราคาที่ ถูกมาก ซึ่งในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ตามที่ได้คุยไปแล้วหลายคลิปนะคะ ก็คือว่าแต่ละคนเนี่ย แต่ละเจ้าแต่ละคนแต่ละ ทั้งนายหน้าทั้งเจ้าของทรัพย์อะค่ะ ก็คือว่า ปล่อยที่ดินแบบระเนระนาดมากเลยราคาแล้วก็ดำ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 มากเลย แล้วทีเนี้ยคนซื้อก็ซื้อยากมาก จึงเป็นคำถามที่ว่าทำไมเวลาเจอของเซลล์ในห้างทำไมซื้อง่าย แล้วทำไมเจอที่ดิน ที่ถูกที่เซลล์ทำไมไม่ซื้อง่ายๆ ก็เลยเป็นคำถามก็เลยอยากถาม ว่าทำไมไม่ซื้อทั้งทั้งที่การที่เราซื้อ ซื้อที่ดินซื้อ อ่าทรัพย์สินเข้ามาเนี่ยค่ะในช่วงนี้นะคะที่มันเป็นวิกฤตเนี่ยค่ะมันจะมีโอกาสซ่อนอยู่ในนั้นก็คือว่า เราจะซื้อได้ในราคาที่ถูกกว่าปกติทั่วไปในราคาที่ ทุกคนอยากขายทุกคนอยากปล่อย นะคะอันนี้คือในมุมคนที่จะซื้อนะเราต้องมองว่าคือเขาอยากปล่อยเขาอยากเทเงื่อนไขอะไรเราเสนอไปเขารับได้หมดนะคะ นี่ก็คืออยากให้ไปช้อนมาในสภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้ เพราะว่าเพราะว่าคำว่าที่ดินไม่มีคำว่าเพิ่มนะคะประเทศไทยไม่มีขยายเขตอีกแล้วนะคะหมดแล้วหมดเลยนะคะฉะนั้นการซื้อที่ดินในตอนนี้นะคะเป็น ช่วงที่ดีมากๆก็คือว่า ลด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 แล้วก็ทำเลนี่เลือกได้เลยลดมากเลยแล้วก็ เงื่อนไขเสนออะไรไปอ่ะ เขารับได้หมดเขาต้องการขายเขาต้องการปล่อย นี่คือในมุมมองของคนที่จะซื้อนะคะจึงยังอยากจะบอกว่า เราทำไมไม่ซื้อ แล้วก็อยากจะแนะนำว่าให้ซื้อที่ดินในช่วงนี้เถอะค่ะเพราะว่ามันคุ้มมากนะคะจำไว้เลยว่าที่ดินไม่มีไม่มีอีกแล้ว มีแต่จะลดลงลดลงลดลงนะคะแล้วก็ ซื้อไว้ในช่วงนี้ก็คือดีก็คือว่าราคาต่ำแล้วถ้าเศรษฐกิจปกติ กำไรก็จะขึ้นก็จะเป็นการซื้อทรัพย์นะคะไม่ใช่การสูญเปล่านะคะมันเป็นการซื้อทรัพย์สินมาให้กับตัวเรานะคะซึ่งเป็นการดีมากๆเลยนะคะ ฉะนั้นในในช่วงนี้ที่เกิดวิกฤตแบบนี้ สำหรับบุคคลที่จะซื้อนะคะอยากบอกว่า รีบซื้อ นั่นคือโอกาสของคุณนะคะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ